สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวานะคะ ในคำถามที่ว่าหากคู่บารมีของเรานั้นเป็นพญานาค แต่เราไม่อยากจะเกิดกลับไปเกิดเป็นพญานาค เราสามารถที่จะสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อถวายท่านให้ท่านได้สามารถเลื่อนภพภูมิเป็นเทวดาได้หรือไม่ จริงๆแล้วการเลื่อนปรับภพภูมินั้นเป็นไปตามเหตุปัจจัย บางกรณีก็ทำได้ บางกรณี ก็เป็นไปไม่ได้ เรียกได้ว่าแล้วแต่เหตุปัจจัยที่จะเอื้อเฟื้อ เหตุปัจจัยหนึ่ง เป็นเหตุปัจจัยคนละประเภทกันที่ทำให้ส่งเสริมกันได้ เช่นเราสร้างปัญญาสร้างบุญกุศลด้วยทาน การให้ทานก็จะทำให้เรามีทรัพย์สมบัติ การรักษาศีลก็จะทำให้เรามีอายุยืน การภาวนาทำสมาธิก็จะทำให้จิตใจเรามีความสงบ การเจริญวิปัสสนาก็ทำให้จิตใจเรามีปัญญาเห็นรูปเห็นนาม เห็นแจ้งธรรมตามความเป็นจริง แบบนี้มันเป็นปัญญาที่เป็นไปเพื่อตัวเราเอง มีภพภูมิบางภพภูมิเท่านั้นที่สามารถรับบุญจากผู้อื่นได้ นั่นก็คือเปรตบางชนิด ดังนั้นเราถ้าเกิดมาพิจารณาตามทฤษฎีนี้แล้วก็ดูเหมือนว่าเราจะไม่สามารถที่จะกระทำอะไรได้ให้ท่านสามารถ เลื่อนภพภูมิได้จาก <coughs> การกระทำของเรา แต่ท่านสามารถทำด้วยตนเองได้ เช่นการถือศีลห้าหรือการบำเพ็ญภาวนาตามศักยภาพที่ท่านทำได้ แต่ในกรณีศึกษาจากระดับพระผู้ใหญ่ที่เป็นพระที่มีทรงคุณอภิญญาในทางด้านจิตด้วย ท่านก็มักจะบอกว่าสามารถทำได้ เช่นเราอธิษฐานสัพเพ ให้กำลังจิตของเรานั้นเป็นเหตุเป็นปัจจัย เกื้อกูลสนับสนุนเหตุปัจจัยของคนที่เราต้องการเผื่อแผ่ด้วย ให้เขามีพละกำลังในด้านจิต ในด้านกระแสวิญญาณ ให้มีความสุข ให้มีแสงสว่างที่มากขึ้น บางทีก็สามารถทำให้ได้ หรือเราจะยกไปถึงกรณีของพระโมคคัลลานะที่สามารถเลื่อนภพภูมิให้กับอดีตชาติแม่ในอดีตชาติของท่าน แต่ให้ไปเป็นเทวดานางฟ้ามีวิมานได้ แต่เราก็ ต้องสังเกตว่าอันนั้น อดีตชาติมารดาของพระโมคคัลลานะท่านก็เป็นเปรต แต่ในบางทีแล้ว อย่างเช่นในกรณีเรื่องเล่าของหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่กล่าวไว้ว่า หมาสุนัข ใน อาณาเขตบริเวณวัดของท่าน ท่านแผ่เมตตาให้ ท่านมีการพูดคุยด้วย ท่านมีการทำทาน กับน้องหมาเหล่านั้น น้องหมาเหล่านั้นมีเหตุปัจจัยที่ดี ได้รับกระแสเมตตา ได้รับ พลังงานที่ดีก็สามารถเลื่อนภูมิไปเป็นเทวดาได้เลย โดยที่ไม่ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างนี้เป็นต้น มันก็มีเกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าถ้ามีเหตุปัจจัยก็สามารถทำได้ ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยก็จะต้องเป็นไปตามวิถีของกรรมลิขิต ต่างๆ ดังนั้น เราจึงมาสรุปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งเสด็จพ่อองค์เพชรท่านก็ทรงบอกว่าในกรณีในบางคนในบางรายก็สามารถทำได้ ท่านก็ตอบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็แนะนำพวกเราให้สร้างบุญสร้างกุศลให้เต็มที่เผื่อเหตุปัจจัยของเรา ความหวังของเรามันเป็นแรงอธิษฐานของเรา ถ้าเรามีบุญเราอาจจะสมหวังก็ได้ ซึ่งความหวังของเรานั่นก็คือการ ขออธิษฐานให้สามารถปรับภพภูมิให้คนที่เรารัก หรือสิ่งต่างๆที่เป็นภูมิที่เรารักให้สามารถเลื่อนภพภูมิไปในทางที่ดีได้นะคะ เราอาจจะสมหวังได้ด้วยบุญของเราเองก็ได้ค่ะ จึงขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ